ที่รู้ว่าท้องลูกแฝดความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง มะหมี่ วินาทีที่รู้ว่าท้องตั้งแต่10วันแรกที่ใส่คือแพ้หนักมากเห็นอะไรก็อ้วกได้กลิ่นอะไรก็อ้วกออกมาหมดเลย แต่เราไม่บอกมครเรากลัวจะเป็นเหตุการณ์นะแบบครั้งก่อนก่อนที่เราเคยท้องได้ 2-3 เดือนแล้วก็หลุดมันเหนื่อยมากบอกสามีตอนอายุครรภ์เท่าไหร่มะหมี่ประมาณ5เดือนกว่าบอกสามีตอนที่ไปทริปที่ออสเตรียคือสามีรู้ว่าท้องแต่ไม่รู้รายละเอียดว่าเราท้องกี่คนตอนแรกที่คุณหมอซาวคิดว่าติด3เพราะว่ามันมีไข่เป็นฟองออกมา3แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าจะมีหัวใจเต้นออกมากี่ดวงแค่3ใบเป็นฟองเราก็ตกใจแล้วเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะจัดการอยู่ไหมท้อง5เดือนสามีไม่รู้ว่าเป็นลูกแฝดนี่แค่เริ่มต้นความสะพรึงจริงๆจะเกิดหลังจากนี้เห็นว่าบินไปที่ออสเตรียเพื่อไปสกีกันแล้วเกิดอะไรขึ้น มะหมี่สามีอยากให้เราไปเที่ยวได้พักผ่อนจริงๆโปรแกรมนี้จัดมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนที่เราจะท้องก็ไปเที่ยวกันแต่เราเล่นสกีไม่ได้เราก็ไปนั่งนอนเฝ้าสามีไปชมวิวพอถึงเวลาที่ต้องบินกลับต้องขับรถจากออสเตรียเพื่อที่จะไปที่มิวนิกเพราะเราซื้อตั๋วจากที่นั่น เช็คอินเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินขึ้นเครื่องก็รู้สึกว่าทำไมมันแฉะแฉะเปียกเปียกเหมือนมีน้ำอะไรไหลออกมาแต่เราไม่รู้แล้วตรงขาเรามันเปียกเลยบอกสามีว่าต้องเข้าห้องน้ำก่อนเช็คดูก่อนเราถอดเราก็ลงนั่งเลยปุ๊บก็รู้สึกเหมือนมีอะไรหล่นออกมายังไม่กล้าที่จะดูเลยแหวกขากแล้วก้ม ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าเราเห็นเลือดเป็นก้อนเลยก็ตกใจมือสั่นเราก็ไม่กล้าลุกกลัวลุกแล้วเดี๋ยวอะไรหลุดเราก็เลยโทรเรียกสามีให้เข้ามาดูหน่อยเลือดมันไหลเต็มชักโครกไปหมดเลยแล้วก็ร้องกรี๊ดสามีก็วิ่งพุ่งเข้ามาแล้วก็เรียกรถฉุกเฉินพุ่งตรงไปโรงพยาบาลเลย จากการตกเลือดในครั้งนี้สามีเพิ่งรู้ว่าท้องแฝด มะหมี่ใช่เราก็ถือเคล็ดว่า6เดือนแล้วค่อยบอกว่าเรามีฝาแฝดสามีเลยรู้ตอนนั้นเลยรีบไปเช็คมันค่อนข้างอันตรายเพราะถ้าเด็กหลุด ไปคนหนึ่งแล้วมันมีโอกาสที่จะอีกคนไม่รอดครรภ์แฝดต้องได้รับการดูแลจากคุณหมอทุกวีคไม่ใช่แค่เดือนหนึ่งแล้วไปหรือ3เดือนแล้วไป สรุปไม่ได้บินกลับไทยต้องนอนโรงพยาบาลที่มิวนิกให้คุณหมออัลตราซาวด์แล้วเห็นหัวใจดวงเดียว มะหมี่ใช่ค่ะเห็นหัวใจดวงเดียวมือสั่นจะร้องไห้คุณหมอถามว่าแน่ใจนะว่ามีลูกแฝดก็บอกว่าแน่ใจสิฉันเช็คมากับคุณหมอก่อนมาก็เช็คมาหัวใจเต้น2ดวงคุณเช็คอีกทีได้ไหมเขาก็หาอีกทีนึงก็เจอรู้สึกดีขึ้นมาเลยแต่คุณหมอบอกว่าแต่มีอย่างหนึ่งที่แอบน่ากลัวต่อจากนี้คุณอาจเดินทางไปไหนไม่ได้แล้ว เพราะฉันเห็นรกมันต่ำมากเลยยืนแล้วก็หลุดได้เลยเพราะฉะนั้นคุณเดินทางไปไหนไม่ได้แล้วนะคุณต้องนอนรักษาตัวที่นี่ไม่สามารถลุกจากเตียงได้เลยเป็นอาการภาวะแท้งคุกคามมะหมี่ใช่ค่ะคุณหมอเลยแอดมิดให้นอนโรงพยาบาลเลยทุกอย่างอยู่บนเตียงหมดเลยไม่สามารถที่จะขยับได้จะเข้าห้องน้ำก็มีพยาบาลมาจัดการ อยู่ที่มิวนิกกี่เดือน มะหมี่ อยู่ไปประมาณ3 วีคจนกระทั่งรกมันเริ่มไล่ขึ้นคุณหมอก็เลยบอกว่าเดินได้นิดหน่อยแต่ไม่ให้เดินยาวๆแรงๆแต่ยังมีความกังวลเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเรามันไม่ใช่ที่ที่เราสามารถคุยกับใครหรือระบายกับใครได้มันทำให้เครียดกว่าเดิม แผนตอนนั้นคืออยากกลับเมืองไทยมะหมี่ใช่ถูกต้องค่ะอยากกลับเมืองไทยบอกกับสามีว่าไม่คิดว่าจะอยู่ได้ไม่มีเพื่อนคุยสามียังต้องเดินทางประชุมแต่ละที่อยู่เท่ากับว่าเราต้องอยู่คนเดียวมันเหงามาก เราไม่ได้มีเพื่อนที่มิวนิกมีแต่เพื่อนสามีเราที่คอยช่วยสื่อสารกับ นางพยาบาลให้สื่อสารกับคุณหมอให้ซื้อข้าวซื้อของให้เราแต่เราจะใช้เขาทุกวันทุกครั้งไม่ได้มันรู้สึกว่าไม่ใช่บ้านเราอยู่ไม่ได้ วางแผนต้องกลับเมืองไทยให้ได้แต่คุณหมอไม่เซ็นอนุญาตให้บินทำยังไงมะหมี่ก็ร้องไห้บอกสามีว่าถ้าไม่ได้กลับภาวะจิตใจเราไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วมันมีวิธีไหนได้บ้างแต่คุณหมอก็ไม่อนุญาต เห็นว่าไปขออนุญาตให้คุณหมอเซ็นให้บินกลับไทยถึง3คนด้วยกันไม่มีใครอนุมัติ มะหมี่ไม่มีใครอนุมัติไม่มีใครอนุญาตให้บินเลยคนแรกบอกว่าถ้ามีภาวะแบบนี้ไม่มีที่ไหนอนุญาตเพราะเราอาจจะไปตายบนเครื่องได้มันไม่ใช่เรื่องแค่ว่าถ้าตกเลือดแล้วพาไปส่งมันต้องคนทั้งเครื่องให้เราคนเดียวเพื่อที่จะเอาเราไปส่งที่โรงพยาบาลมันคือเรื่องใหญ่ แล้วถ้าไม่ทันแล้วเลือดมันออกเยอะช่วยอะไรไม่ได้อาจจะตุยเลยบนนั้นคุณหมอท่านที่2คุณหมอท่านที่3ก็บอกเหมือนกันจนเราบอกว่าไม่อยู่ไม่เอาอยู่ไม่ได้จริงๆสามีต้องเดินทางมันเหงาเหมือนเราอยู่คนเดียวในห้องแคบๆสามีก็เลยติดต่อคุณหมอที่เป็นคุณหมอ บัลแกเรียแต่เขาทำงานอยู่ที่เยอรมันก็ไปเข้าพบแล้วเขาก็ช่วยเซ็นแต่เขาก็ยังมีบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันก็ไม่สามารถรับผิดชอบอะไรได้แต่เพื่อความสบายใจของคุณแม่เป็นหลักเพราะเราดูเครียดมากอาจจะมีผบ.กระทบกับเด็กในครรภ์